สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชม ผู้ที่เข้ามากดติดตามให้นะครับ วันนี้ก็ขอนำ พระสมเด็จมาให้ท่านทุกท่านได้ชม อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน ยุคปลายของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ ผู้แกะพิมพ์ก็คือ หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ เนื้อหาวันณะออกสีเขียวก้านมะลินะครับ เป็นพิมพ์เกศ ทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ดูจากเนื้อหามวลสาร องค์พระเห็นไหมครับ จะมีคราบ ปูนงอกปูนอะไรขึ้นนะครับ ปูนงอกขึ้นตามองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ ปูนงอก พระเกศยาว พระเกศยาวทะลุซุ้มไปชนกรอบแม่พิมพ์นะครับ กรอบแม่พิมพ์มีความชัดเจนมากครับองค์นี้เพราะว่ากดพิมพ์ได้ลึกนะครับ กดพิมพ์ออกมาได้ลึกมาก ใบหน้าเป็นรูปไข่นะครับ มีลำคอให้เห็นใบหูซ้าย เห็นใบหูซ้าย เห็นลำคอนะครับ แล้วก็ตาม ซอกแขนซ้ายจะแหลมลึกกว่าทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จะ มีรอยแกะพิมพ์ที่ หัวไหล่นี้ตรงนี้เกือบหายไปนะครับ ลำพระองค์เป็นรูปตัว V ตรงนี้เป็น เม็ดหลุดไปนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุม ชายจีวรออกจากข้อศอก ซ้ายมือ ข้อศอกซ้ายมาชน หัวเข่าซ้ายนะครับ ดูเนื้อหากันนะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นปูนงอกนะครับ เป็นปูนงอก นะครับ เม็ดมวลสารมีให้เห็นครับ ปูนงอกชัดเจน มีความเก่านะครับ พระผ่านกาลเวลา 160 ปีนะครับ106เนี่ยประมาณ160กว่าปี ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเห็นไหมครับ เนื้อปูนจะงอกแคนไซต์จะงอกขึ้นทับถมพื้นผิว เกือบทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดขององค์พระ ตรงนี้เป็นรอยเนื้อกระเทาะออกจะเห็นเนื้อปูน งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นรอยกระเทาะเห็นเนื้อใน ข้างในองค์พระนะครับ การตัดกรอบจะตัดตรงนี้จะตัดไม่ได้ตรงเท่าไหร่ ตรงนี้จะเฉียงครับตัดเฉียงขึ้นไป อันนี้ก็แล้วแต่คนตัดนะครับ ความเก่าต้องมีครับพระ160กว่าปีนะครับ ต้องมี ตรงนี้มีความเก่ามีความ ผ่านกาลเวลานะครับพระแท้ ของท่านสมเด็จโตนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีปูนงอก มีความเก่านะครับ ปูนงอกมีความเก่า ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ตามขอบตามมุมจะมี คล้ายๆปูนงอกขึ้นมาครับ เป็นเนื้อปูนงอกขึ้นมา คลุมผิวพระนะครับ เห็นไหมครับ ปูนงอกนะครับ ด้านข้าง นะครับมีความเก่านะครับ มีความเก่านะครับพระ สมเด็จต้องมีความเก่าให้เห็นนะครับเพราะว่า เวลานาน นะครับ มีการหลุดของมวลสารนะครับหลุดของเนื้อมวลสาร เม็ดมวลสารหายไปนะครับ สีดำๆน่าจะเป็น ตะไคร่ใบเสมานะครับ เป็นแบบนั้นก็เป็น ผงใบลานนะครับใบลานเผา มีความหดเหี่ยวนะครับหดเหี่ยวตามกาลเวลานะครับเหี่ยวย่นตามกาลเวลา มีรูพุนปลายเข็มนะครับรูพุนปลายเข็มให้เห็นนะครับ เนื้อ ปูนงอกขึ้นมานะครับทับถมกันขึ้นมา เนื้อสีเขียวก้านมะลินะครับ สวยงาม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ